โง่กินเลยดิ ว่าโง่ โง่เลย กำลังว่าพื้นโง่พูดบ่อ่า พูดไปดิเห็นเขาจะถ่ายติ๊กๆนั่นละ เอาโทรศัพท์โทรตอนนะพี่น้องนะ เก็บหอยไปนำ หอยปากพวก หอยโก้งภาษาคอยบ้านเขาเอิ้นหอยโก้งอันนี้นะ หอยโก้ง มลืมลืมลืมเรียบร้อย มีผักอีตู้แล้วก็ ชมพอดี ลงไปเลย ลงไป ตัวนี้ข้าวคั่ว เอาลงไป กับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชม มาพบมาพบกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ยในช่องบ่าวยา ผู้ไทบ้านนาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง วันนี้มาดำนาได้มื้อนี้ได้ เริ่มละลง เริ่มลงมือละพี่น้องเอ้ย ฝนตกละได้น้ำละ ก็สิประมาณนี้นะ กากะอาจจะชันนี่เพราะว่า เฮาดำท่ากาเหย้าพอดีรถน้ำมันบิทันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนน้อย จักน้อยนี่ก็บางที่ก็ ยันได้ดำผู้เดียวอีนี่ ก็สิประมาณนี้นะ เริ่มลงมือแล้วบัดนี้ นี่น้ำก็ตามให้ตามเฮือหน้าก็ลายแล้วได้นี่ อืมกระปูนี่ กระปูอะไรไม่มีกล้าม โอ้ไหวเว้ยอะไรกระปูไม่มีกล้ามพี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นกระปูที่เขาเจ้าจับละ มันไปแต่เบื้องนี้ นี่ตัวนี้ก็ อีปูทั้งหมด งูไปแล้วงู
เขาแหะปินหน้าไปเถอะ เดี๋ยวเขาแหะปินหน้าไปเถอะ
เป็นน้ำลมเตอ
อืม ยัง ได้บัน
ยังแหละยังเลื่อแล้วพอจะไปจับ
โอ้ยจะแหะอยู่ทางเลย
แล้วไปแล้วล่ะ
เอ้ยขาด โอ้หาโง่ดิ
ก็ขาดอะ จึง ฝนตกเมื่อคืนนี่แห้งๆพี่น้องเอ้ย ไปลัดปูลัดปลาก็พอได้กินอยู่พี่น้อง แต่ไม่ได้ แต่ไม่ได้ถ่ายนะเมื่อคืนนี่ก็ ไปก้านคืนนี่ก็ได้ ไปลัดป่า ได้ปลาดุก หลายตัวเติบ ว่าจะถ่ายคลิปก็ ฟ้าดังนะก็เลย ย่าบ่ได้ถ่ายคลิปก็ได้ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ดำตอนเช้านี่ก็ยังมีแล้วเหอดึงใช่ไหม ดำสองคนกับรัตนาคน แต่ตอนแรกเอามาดำอีก เออนี่ก็ถือว่าใหญ่สมควรเหอนี่นะนี่ ถ่ายเอาครึ่งนึงพี่น้องเอ้ย โอ้ทางนั้นก็ ลงไปดำก้อนแล้วนะ ฝุ่นก็ ตกมาอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ ฝนนี่ อืม ก็ถือว่าเฮยใหญ่อยู่นะเฮยนี้นะ ดำจนแรง แล้วแต่บนคาดนี่แหละ น่าจะแล้วอยู่ดอนนี้ ตามพี่ ต้องฟะเอาเลย
มาหายหน้าละ
เอา
มาหายหน้าละ
โทษนะ
เจ้านายนะ
เอา
จะถามเขาอยู่เขามาหายเฮือนถามว่าอันเอาโง่ที่ที่จะที่โง่ได้ไปที่ร้านเฮินก็ว่านะ โอ้ยมันกินอยู่เจ้าเจ้าเจ้า มาหาเฮินนะ ตัวหางเปล่า เห็น เออเคยกันแล้ว พากันมารถไถ
เอาก็ถือว่าดำแล้ววักนึงแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยววันนี้ไป เอารถไถก่อนวันนี้ มาคาด วักต่อไปอีกนะ เอาโทรวักโทรตอนนะพี่น้องนะนี่ เก็บหอยไปนำ หอยปากกั้ว หอยโก้งภาษาบ้านเขาเอิ้นหอยโก้งอันนี้นะ หอยโก้ง ฝนตกลิ้นแล้วก็ เก็บหอยไปนำนะพี่น้องนะ นี่รถไถก็จอดอยู่นี่ คาดเอาเท่าละตอนนะพี่น้องนะ หอยกวก ขาดแล้วแล้วก็ เดี๋ยวสิไป ลกกาตื้มก่อนพี่น้อย เพราะว่ากายังเหลือมีหลาย เก็บหอยไปนำนะ หน่วยนี้ก็ ฝนตกไหมหอยอ้อได้พี่น้อย กำลังอ้อตัวนี้ก็ได้ นี่หน่วยนี้ก็
ยกเลย น้ำเอา
เดี๋ยวมันให้มันยาวก่อน
น้ำยา น้ำมาแล้วมาเลย
มันยะอยู่แล้วมือเลยกะ
โอ้ เคยเฮ็ดหน้าบ่ เคยก็พอเท่านี่
ลุกง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย อันฮะมันยังไม่ทันอันนั้นเปลือกกาอ่อนอยู่ บัดกาแก่นี่ก็ลุกยะดอกนี่ ดึงดึงถึงถึงถึงดอกนี่ คือช่วงนี้นี่ถือว่าโอเคอยู่ ดกหลายๆเติบแล้วพี่น้องเอ้ยลูกกานี่ เดี๋ยวมัดก่อนบัดนี้ได้อยู่บ่สี่ห้ามัดนี่ นี่ มัดแล้วอันนั้นก็สี่สี่มัดนะอันนั้นก็ เดี๋ยวมัดตัวนี้อีกก่อน
ตัดจุดๆพี่น้องเอ้ย
นี่ ถือว่างามนะพี่น้องนะนี่
งามเขาได้พี่น้องเอ๊ะ
พอดีได้ห้าจุกนะพี่น้องนะ นี่ตัวนั้นก็ห้าจุก พอฝนยาตกแล้วก็เริ่มแดดมาอีกละโอ้ แดด ไปวันนี้ไปดับต่ออีกวันนี้นะ ไปดำต่อ ดำเทละน้อยพี่น้องเอ้ยคาดเอาพอดีดำคาดก็ได้ ถ้าคาดลายก็ย่ำมันแข็งพี่น้องเอ้ยมันแน่น ก็เลยคาดเอาพอดีดำละ ดำแล้วราคาต่ออีก ต่อไปเรื่อยๆนะเฮ็ดอันนั้นเรื่อยๆ ถ้าว่าหน้าดิน ดินดะดินอันนั้นนี่ มันน่านนั่นนี่นั่นนี่ใครแน่ อืม น้ำเตือนๆน้ำพอดีดำน้ำนะ กากะกาสั้นคัน เอาน้ำลายกว่านี้ก็บ่ได้มันสิลิบนะ เสียงเครียดห้องแอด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 แซวเนาะผลหลังคนนี่ หลังจากเลิกเวเลิกงานก็สิมาได้มาหาเฮ็ดกินพี่นี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินกาว่ายีแกงปลาดุกได้ปลาดุกหามาได้เมื่อคืนนี้นะ เมื่อคืนนี้ฝนตกละ เลยไปการนะได้ปลาดุก นี่ ไปเก็บหอยแน่ได้ปลาดุกน้ำนะนี่ปลาดุกก็ เอาสองตัวพี่น้องเอ้ย นี่ อยู่นี่ก็ สี่ตัวอุ้ยไปแล้วโอ้โหโอ้ยดอกออกปลาโคน้อย เอาไว้คือเก้าปลา นี่ ยังปลาดุกอยู่สี่ตัวกับปลาคอน้อยตัวนึงแล้วปลาเค็งตัวนึงนะก็มีหอยนำไปการเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ถือ กล้องถือโทรศัพท์ไปถ่ายนะเพราะว่าฟ้าดังนะเมื่อคืนนี้นะ เอาสองตัวแกงก็ได้ ปลาดุก เนี่ยแซ่บพี่น้องเอ้ย ก็ยังไข่กว่าปลาคออยู่ได้ ถ้าเป็นยามมัน สิบเอ็ดสิบสองนี่โอ้ถือว่าชุดยอดเลยกันได้ปลาดุกซำนี้นะ เช็ดเช็ดเป็นทอน อ่ะหมอกะค้างแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้โหยิงไข่ ใบมะขี้หูดเอาลงไป เออบัดนี้ แป้งนัว เอาน้ำพดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาปลาตัวนี้ลงไปบ้านี้ นี่ปลาดุกสองตัว มลืมลืมลืมเรียบร้อย นี่เอาผักตัวนี้ลงไปบ้านี้อันนี้ผักอีตู้แล้วก็ ชมพอดี ลงไปเลย เอา ตามโดยผักกระแยงหน้าพี่น้องเอ้ยนี่เอาลงไป อืม อืมตัวลงลบน้ำกระแห้งเติบละสุกละบัดนี้เจอ
ไม่ถูกเรื่องแกงที่
บัดนี้มาซอยผักก่อนพี่น้องเอ้ย มีผักหอมปีแล้วก็ผักโบ
อีพ่อจะไปกินแกงเขียดน้อยเชื่อนั้น เชื่อผักกำพู ได้กินนะมันเอาผักกำพูเช้านี้เนาะ
แต่
ได้แล้วเงินได้รถไถแล้วเด็
เอาผักลงไปบัดนี้
แต่ไม่ได้ไปก็ได้รถไถได้
เฮ็ดแบบ เฮ็ดกินแบบสูตรใหม่นะพี่น้องนะ อันนี้มะเขือผงตัวนี้ ลงไป
โอ้เป็นคาเฟ่ที่จ้า ยัง
ตัวนี้ข้าวคั่ว
อยากพ่อนี่นะ
เอาลงไป
ผมเชื่อไปแล้วเป็น
ของกินพร้อมนะ นี่
ใครเนี่ยได้ห้อยอยู่บนเชือกมัน
ตัวนี้ แกงปลาดุกก็มาผสมใหม่อีกเอิ้นว่าชวาบ่เอิ้นใดนี่ละมาจากแนวเอิ้นพี่น้องเอ้ย
เห็นตัว ออมปลาดุก
ตัวนี้ แกงเขียดน้อยตัวนี้
ออมปลาดุกเพื่อพัก
อ้อม
นะ เจอไหมเลยบ่
เบิ่ง
มาหาไม่ซื้อแล้วบ่
อ้อมจน จนจะเปื่อยละ ล้มบ่นี้
เอาพวกนาทำแบบนี้หูดิ
อืม
พอดีแล้วมันยาม เออเขาดับนี้
โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยรสชาติถือว่าโอเคใช้ได้
เนี่ยมันล็อกออกอ่ะ นี่ให้มันออก
นี่
มาหาอยู่ให้อาหารกินหา หาลูกคุณพุ่นละ ว่าพวกแกไหมคือบอกแม่นก่อน
อันนี้แกงเส้นน้อย แกงคือผักอีเลิศ
แกงเขียดน้อยคือผักอีเลือด
อืม มามามาพี่น้องมา เสียบเสียบเดียวพี่น้องเลย อ้อมปลาดุก
มันรู้สึกว่าอืม มันรู้สึกไหม เห็นเรียกผู้เดียวเนาะตาโกนตึกอีแต่ดำ
ช่วงนี้ถือว่า อาหารการกินก็ มือมันได้ก็ได้พี่น้องเอ้ยมือมันบ่ได้ก็หายากก็ยาก ยกตัวอย่างอัน คือว่าฝนตกละ ไปท่านมันก็ได้นะ ไปรัดเอา รัดป่า
ทีนี้ดำจงทีเนาะเขาไม่ต้องคือเนาะ ทีนี้แล้วไว้บ่ค่ะ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ไก่ตัวนั้นจะไปนอนที่ตอนนั้นรักก็มา
ไปเลย
ไก่ตัวดำเยี่ยมๆจอยก็มึง อันกินให้กินนี่มึงกินมึงไม่รัก นี่อิ่มยังไข่ยังไข่เบิ้ง เครื่องก็สวยนางแหลม ห่างๆบ่ต้อง ลูกก็แก่ดีบ่
กินข้าวกินน้ำก็ถือว่าอิ่มพี่น้องเอ้ย เช่นกาคลิปนี้ก็สิฝากไว้ชำนี้ก่อน ก็ขอขอบใจทุกการติดตามรับชม คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยมาพบกันใหม่อีก